เข้าใจกับเข้าถึงนะคะ ต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วก็กฎแรงดึงดูดทำงานตอนไหนเคยสงสัยไหมคะว่าเอ๊ะทำไมเราก็ฝึกจิตเหมือนกันนะทำไมเราก็ ฝึกการใช้กฎแรงดึงดูดเหมือนกันนะ แต่ทำไมเราไม่ได้ผลเหมือนคนอื่น ก่อนที่พราวจะมาพูดถึงในเรื่องของกฎแรงดึงดูดทำงานตอนไหนเป็นการเคลียร์ความเข้าใจแล้วกัน สำหรับผู้เริ่มต้นใหม่นะคะ การเข้าใจกับการเข้าถึงเนี่ยมันแตกต่างกันมากนะคะพราวขอพูดถึงในเรื่องของการเข้าใจ การเข้าใจก็คือในเรื่องของความคิดนั่นเองนะคะหลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าโอ้ฝึกคิดบวก ฝึกคิดบวกมาปี2ปีหลายเดือนแล้วทำไมมันไม่ได้ผลสักทีทำไมมันยังคิดลบอยู่นะคะเราก็พยายามฝึกเหมือนคนอื่นแล้วเราก็พยายามที่จะคิดบวกนะคะกับทุกๆคนกับทุกๆสิ่งที่อยู่รอบกายเรา แต่ว่าข้างในมันรู้สึกเหนื่อยกับการคิดบวกนะ เมื่อก่อนพราวเป็นความรู้สึกนี้คือเราพยายามมากเลยกับการคิดบวกนะ แต่สุดท้ายมันเหนื่อยกับการพยายามที่จะคิดบวกนะคะ เพราะสุดท้ายเนี่ยมันก็ไหลลงไปสู่ความคิดลบเหมือนเดิมนะคะ ความคิดเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าจำเป็นต้องใช้ในชีวิตของเรานะคะ แต่ว่าถ้าจะทำงานกับกฎแรงดึงดูดเนี่ยมันต้องเข้าถึงนะคะ เข้าถึงความรู้สึกนะ คนที่ทำงานอยู่กับความคิดอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เวลาที่เข้ามาโค้ชส่วนตัวนะคะ ให้เข้าไปถึงความรู้สึกเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าคนกลุ่มเนี้ย ในการโค้ชส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างจะต้องใช้เวลามากในการเข้าสู่กระบวนการโค้ช เพราะว่ากระบวนการโค้ชเนี่ยมันต้องเข้าไปสู่กระบวนการของความรู้สึก แต่ว่ากำแพงของคนกลุ่มนี้ที่อยู่กับความคิดเนี่ยมันต้องทลายกำแพง <laughs> ทลายกำแพงของความคิดที่เขาคิดนะคะ เขาคิดอยู่ตลอดเวลาหรือว่าทำงานอยู่กับความคิดมา 20-30 ปีเนี่ย ส่วนในเรื่องของการเข้าถึงนี่คือในเรื่องของความรู้สึก คนที่คิดบวกแล้วไม่ได้ผลสักที พยายามคิดบวกเท่าไหร่มันก็ไม่บวกสักที คิดบวกจนเหนื่อยก็กลับไปลบเหมือนเดิมนะคะ เพราะเหตุผลเพราะนะ เราไม่รู้สึกถึงความคิดนั้น มันต่างกันนะคะ คือเราคิดบวกไง คิด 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 พยายามคิดบวก คิดว่าคนนั้นเป็นคนดี คนนั้นทำกับเราแบบนี้ เราก็พยายามคิดดีแต่ว่าทุกครั้งที่เราคิดนะคะ ทุกครั้งที่เราคิดเราไม่เคยรู้สึกถึงมันเลย เราไม่เคยรู้สึกว่าสิ่งที่เราคิดนั้น เรารู้สึกแบบนั้นจริงๆ อย่างเช่น ให้เห็นภาพมากขึ้น อย่างเช่น มีคนคนหนึ่งนะคะ มีคนคนหนึ่งนินทาเรา และเราก็พยายามคิดบวก ว่า อ๋อ เขาไม่เข้าใจอ๋อเขาที่เขาเป็นแบบนั้นเพราะว่าเขาเคยผ่านประสบการณ์แบบนั้นเขาก็เลยคิดว่าเราเป็นแบบนั้นเขาก็เลยนินทาเรานู่นนี่นั่นตืดตืดตืดไปนะเราพยายามคิดบวกว่าคนนั้นเขาเป็นแบบนั้นแหละเพราะอย่างนั้นเพราะเหตุผลนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายพอกลับมาทำไมวะทำไมเขาต้องคิดกับเราแบบนั้นคือทำไมเขาต้องพูดถึงเราแบบนั้นทำไมเขาต้องนินทาเราคือความรู้สึกข้างในมันค้านกับความคิดนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ความคิดกับความรู้สึกไปในทางเดียวกันถ้าเราคิดว่าอ๋อเขาเป็นแบบนั้นเพราะว่าเขาเคยผ่านประสบการณ์มาก่อนแล้วความรู้สึกของเรามัน confirm ว่าเขาเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ การทำงานของความคิดกับความรู้สึกมันจะไปในทางเดียวกันการคิดบวกมันจะเป็นการบวกแบบ 100% มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาการที่เราพยายามคิดบวกนะคะการที่เราพยายามคิดบวกแล้วมันไม่ได้ผลการที่เราพยายามคิดบวกแล้วมันก็กลับไปลบเหมือนเดิมการที่เราพยายามฝ่าฟันความคิดของเรานะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพยายามเราไม่เคยรู้สึกถึงมันเราไม่เคยรู้สึกถึงความคิดที่เรารู้สึกดีนะคะเราคิดดีแต่เราไม่เคยรู้สึกถึงความดีที่เราคิด เพราะฉะนั้นมันสวนทางกันมันก็เลยกลับไปลบเหมือนเดิมนะคะนี่คือเหตุผลหลักที่ทำไมคิดบวกแล้วมันไม่บวกสักทีคิดบวกพยายามจนเหนื่อยแล้วมันก็ไม่เห็นบวกสักทีมันขัดแย้งกับความรู้สึกที่เรารู้สึกอยู่มันเลยส่งผลให้การคิดบวกของเรามันไม่ได้ผลสักทีคราวนี้ มีผลอย่างไรกับกฎแรงดึงดูดนะหลายท่านที่ศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูดมักจะได้ยินคำว่าคุณต้องเข้าไปถึงความรู้สึกกฎแรงดึงดูดถึงจะทำงานนะเราต้องรู้สึกถึงมันกฎแรงดึงดูดทำงานตอนไหนตอนที่เรารู้สึกถึงมันนะคะรู้สึกขนาดไหนรู้สึกตลอดเวลาถึงสิ่งที่เราต้องการรู้สึกจนเกิดแรงสั่นสะเทือน ถ้าถามว่าโอ้โหมันต้องสั่นสะเทือนขนาดไหนเปรียบเทียบของการสั่นสะเทือน นะคะสมมุตินะคะคุณเคยโกรธใครสักคนหนึ่งที่แบบโกรธมากๆเลยอะโกรธแบบอยากจะฆ่าให้ได้แล้วแบบความโกรธมันพุ่งพล่านอยู่ในตัวนี่คือแรงสั่นสะเทือนนะคะแรงสั่นสะเทือนที่เราส่งออกแรงสั่นสะเทือนที่มันสั่นสะเทือนอยู่ข้างในแต่ว่าพลังงานของความโกรธเนี่ยเป็นพลังงานด้านลบนะเราจะไม่พูดถึงแต่แค่ยกตัวอย่างว่าต้องสั่นสะเทือนขนาดไหนต้องรู้สึกขนาดไหนนะคือเปรียบเทียบให้เห็นภาพสมมุติเราอยากได้รถคันหนึ่งต้องรู้สึกนะเห็นคิดอย่างเดียวไม่ได้ ต้องรู้สึกถึงมันต้องรู้สึกถึงรถคันนั้นนะคะรู้สึกอยู่ตลอดเวลารู้สึกยิ่งเห็นภาพชัดเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะแต่เพียงแค่เราคิดเพียงแค่เรารู้สึกเพียงแค่เราสั่นสะเทือนความรู้สึกนั้นออกไปแค่นี้ยังไม่พอ สิ่งสำคัญที่สุดการลงมือทำ <laughs> การลงมือทำนั่นเองนะคะอันนี้สำคัญมากเพราะว่า ถ้าเราได้แค่คิดถ้าเราได้แค่รู้สึกถึงมันถ้าเราได้แค่สั่นสะเทือนความรู้สึกนั่งฝึกฝนจิตจินตนาการเห็นภาพแล้วก็สั่นสะเทือนรถเบนซ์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  สั่นสะเทือนสั่นสะเทือนออกไปเพียงแค่นี้นะแล้วไม่ลงมือทำอะไรเลยนะแล้วไม่ลงมือทำอะไรเลยมันก็เป็นแค่ความฝันและแรงสั่นสะเทือนนะแต่เราต้องสร้างเหตุสิ่งที่ได้มานั่นก็คือการลงมือทำนะแต่ในกระบวนการของการลงมือทำที่จะได้สิ่งนั้นมานะ ต้องเข้าไปสู่ความรู้สึกนะต้องเข้าไปสู่ ความเชื่อแบบ 100% 1,000,000%ที่ไม่ลังเลสงสัยต้องเชื่อในระดับนั้นหลายท่านเนี่ยมักจะพูดมักจะให้เรารู้สึกถึงการขอบคุณการขอบคุณก็คือเป็นกระบวนการหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รับมันแล้วนะเราได้รับสิ่งนั้นมาแล้วมันเลยทำให้ภาพนั้นชัดเจนมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือกระบวนการทั้งหมด สรุปสุดท้ายสั้นๆนะคะก็คือกฎแรงดึงดูดทำงานตอนไหนทำงานตอนที่เรารู้สึกถึงมันทำงานตอนที่เรารู้สึกอยู่ตลอดเวลารู้สึกว่าเราได้รับมันแล้วจนเกิดความเชื่อแบบ 1,000,000%จนเห็นภาพแบบเคลียร์แบบชัดเจนที่สุดบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเหมือน ไม่เห็นภาพอะโค้ชไม่เคยเห็นภาพเลยฝึกมาไม่เคยเห็นภาพแต่ว่ารู้สึกเหมือนพราวรู้สึก <laughs> พราวรู้สึกเวลาที่พราวจูนจิตเนี่ยเราจะรู้สึกแบบชัดเจนมากเหมือนว่ามันได้แล้วแต่ว่าภาพจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่อันเนี้ยไม่เป็นไรแต่ขอให้เรารู้สึกถึงมันขอให้เรารู้สึกถึงมันอยู่ตลอดเวลาในสิ่งที่เราต้องการนะคะและสำคัญที่สุดคือการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอวงเล็บด้วยความสุขนะคะลงมือทำอย่างสม่ำเสมอก็คือเหตุของการได้มาเหตุของ การสร้างกฎแรงดึงดูดก็คือการลงมือทำนะคะด้วยความสุขวงเล็บด้วยความสุขการใช้กฎแรงดึงดูดสามารถใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆอย่างเช่นเวลาที่พราวไปติดต่องานราชการเวลาที่พราวเดินทางไปไหนนะคะพราวจะรู้สึกถึงเหตุการณ์ว่าโอ้ทุกอย่างมันเคลียร์ทุกอย่างมันราบรื่นมีคนช่วยเหลือเรามีคนแบบเห็นภาพแล้วรู้สึกชัดเจนว่าเราแบบโอ้โหแบบทุกอย่างมันง่ายดายหมดนะคะพราวจะรู้สึกแบบนี้ทุกครั้งแล้วเวลาที่เรารู้สึกแบบนี้ทุกครั้งแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะความรู้สึกต้องเป็นความรู้สึกในระดับไหนความรู้สึกต้องเป็นความรู้สึก ในระดับของจิตจักรวาลหรือว่าในระดับของ อัจฉริยภาพของจักรวาล เพราะว่ากฎแรงดึงดูดเป็นกฎของจักรวาล เราต้องเชื่อมโยงความรู้สึกกับจักรวาล เราต้องเชื่อมโยงความรู้สึกกับอัจฉริยภาพของจักรวาลหรือพระเจ้าหรือพระผู้สร้างนะคะ ผู้ที่นะคะสร้างกฎนี้ขึ้นมานะเพราะฉะนั้นกระบวนการในการเข้าถึงความรู้สึกตรงนี้ก็จะเป็นเลเวลถัดไปในการฝึกฝนจิต วันนี้เป็นการเคลียร์ความคิดในระดับเบื้องต้นนะคะ สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับความรู้สึก ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตอยากให้มันเกิดขึ้นเราต้องรู้สึกถึงมัน เราต้องเชื่อแบบ1,000,000%เราต้องเชื่อแบบสุดๆนะคะว่าสิ่งนั้นมันเป็นของเราเราได้มันมานะคะให้ทุกท่านมีความรักในชีวิตในทุกๆด้านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะ